สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะสำหรับวันนี้เรามาต่อกันเลยในหัวข้อของการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นค่ะ ซึ่งคุณครูมีตัวอย่างวัสดุในโรงเรียนหรือวัสดุในท้องถิ่นนะคะที่นิยมนำมาใช้ในการทำงานประดิษฐ์ค่ะ เช่นขวดพลาสติก ไผ่ค่ะ กระดาษ มะพร้าว วัสดุเหล่านี้นะคะเป็นทั้งวัสดุที่เกิดจากธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์หรือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นมา แต่เป็นวัสดุที่เหลือใช้และสามารถนำมาดัดแปลงเพื่อที่จะใช้งานอื่นๆได้ค่ะ คุณครูมีคลิปในการนำวัสดุเหลือใช้จากขวดพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นสิ่งประดิษฐ์ค่ะลองไปชมกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับงานประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้เราเคยทำกันไปบ้างแล้ว แต่อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่ครูยกตัวอย่างมาให้ ถ้าเด็กๆสนใจสามารถนำไปทำที่บ้านได้นะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นของตกแต่ง และที่สำคัญก็ยังเป็นกระถางต้นไม้ในบ้านได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะคุณครูขอพูดถึงหลักการจัดการกับผลงานประดิษฐ์ค่ะ เรามี2หลักด้วยกันหลักที่1ก็คือเพื่อใช้เองก็คือการใช้งานในบ้านนะคะเป็นผลงานที่มีหลากหลายรูปแบบแล้วก็ผลิตได้ด้วยตนเองนะคะส่วนการจำหน่ายค่ะ ผลิตเพื่อจำหน่ายหรือหลักการจัดการผลงานนะคะเพื่อจำหน่ายก็คือเป็นผลงานที่มีความหลากหลายรูปแบบ และผู้ผลิต หลายรายนะคะผลิตงานที่มีลักษณะเหมือนกัน ต่อไปค่ะ ถ้าพูดถึงเพื่อตนเองก็จะเป็นผลงานที่ทำขึ้นเพื่อใช้เอง ไม่ได้เป็นลักษณะของการแข่งขัน เป็นผลงานที่สามารถมอบให้ผู้รับได้ทันทีนะคะ เป็นผลงานที่ต้องวางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ แต่ถ้าเราทำเพื่อจำหน่ายนะคะ ผลงานที่ทำเพื่อจำหน่ายเป็นหลัก มีการแข่งขันสูงค่ะ ผลงานจะต้องออกมาในรูปแบบบรรจุภัณฑ์ที่มีความสวยงามและดึงดูดความสนใจของผู้ซื้อ ผลงานจะต้องมีการวางแผนการทำงานอย่างรัดกุมค่ะ เพราะต้องทำงานร่วมกันกับคนจำนวนมากนะคะ สำหรับเมื่อกี้คุณครูพูดถึงบรรจุภัณฑ์ไปบ้าง เด็กๆคงได้ยินผ่านหูนะคะ ความสำคัญของบรรจุภัณฑ์ เพื่อป้องกันผลผลิตไม่ให้เสื่อมสภาพหรือเสื่อมสลายจากสภาพแวดล้อมค่ะ ช่วยให้ผลผลิตไม่ชำรุดไม่บุบสลาย รองรับผลผลิตให้คงอยู่ในสภาพเดิม ป้องกันการกระแทก สะดวกต่อการขนย้าย ช่วยให้ผู้บริโภคมองเห็นคุณค่าของผลผลิต ช่วยสื่อความหมายของผลผลิต ช่วยในการจัดเก็บและขนส่งค่ะ ที่สำคัญช่วยดึงดูดความสนใจ และเป็นแรงจูงใจในการซื้อนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามารู้จักชนิดของบรรจุภัณฑ์กันนะคะ ชนิดของบรรจุภัณฑ์จะมีหลากหลายด้วยกันค่ะ ประเภทที่ 1 บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากกระดาษค่ะ พับตัดได้ง่าย น้ำหนักเบาค่ะ หลากหลายสีสันหาซื้อได้ง่าย แต่ไม่สามารถป้องกันความชื้น น้ำ กลิ่นและแก๊สได้นะคะ ในส่วนของพลาสติกค่ะ สามารถดัดแปลงเป็นรูปทรงต่างๆได้อย่างอิสระ น้ำหนักเบา ทนต่อความชื้น สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ ต่อไปค่ะ บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากแก้ว ลักษณะเด่นของเขาก็คือเปราะบาง แตกหักได้ง่าย ทนแรงกดสูง ใช้งานซ้ำได้หลายครั้งตลอดอายุการใช้งานค่ะ บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากโลหะ ไวต่อการเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดการผุกร่อน แข็งแรง ทนทาน ลักษณะของโลหะจะมีข้อเสียคือโลหะบางชนิดจะทำให้เกิดการผุกร่อนที่ทำให้เกิดสนิมนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากไม้น้ำหนักจะค่อนข้างมาก นิยมใช้กับผลิตภัณฑ์ขนาดใหญ่นะคะ และอาจเกิดเชื้อราเมื่อมีความชื้นสูงค่ะ สุดท้ายที่คุณครูขอยกตัวอย่างก็คือบรรจุภัณฑ์จากใบไม้ค่ะ อายุการใช้งานจะสั้น ไม่เหมาะจะบรรจุของหนัก แต่มีข้อดีคือช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ คุณครูมีตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ การทำนะคะ บรรจุภัณฑ์ง่ายๆด้วยตนเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีกระดาษสีแบบแข็ง ดินสอยางลบ กรรไกรหรือคัตเตอร์ค่ะ กาวค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ร่างแบบลงบนกระดาษแข็งแล้วตัดตามรอยที่ร่างไว้ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ วาดส่วนประกอบของใบหน้า แล้วตัดกระดาษตามรอยที่ร่างไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นำส่วนประกอบของใบหน้าทากาวติดบนด้านใดด้านหนึ่งที่เป็นหูจับค่ะ ขั้นตอนที่ 4 จับปลายกระดาษบริเวณที่เป็นหูจับสองข้างเข้าหากัน และขั้นตอนสุดท้ายนำปลายกระดาษที่เหลือครอบลงบริเวณหูจับเพื่อล็อกกล่องให้แข็งค่ะ ในการจัดจำหน่ายผลงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์สามารถสร้างมูลค่าให้เด็กๆได้ 1 ค่ะ บริการข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนค่ะ บรรจุภัณฑ์ออกแบบอย่างสวยงามเพื่อดึงดูดความสนใจ สินค้ามีคุณภาพได้มาตรฐาน ตรงตามฉลากสินค้า สะดวกต่อการซื้อมีแหล่งจำหน่ายหลายแห่ง รูปร่างและรูปทรงของสินค้าสะดวกต่อการใช้งาน มีความแข็งแรงทนทาน ดูแลบำรุงรักษาได้ง่าย จัดส่งรวดเร็วตรงเวลาและปลอดภัย สุดท้ายรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากในส่วนของงานประดิษฐ์จากวัสดุในท้องถิ่น รวมไปจนถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ การประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ